สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนิชา TV นะคะ นี่เราจะมาทำคลิปทดลองกันนะคะ เททรายลงไปแล้วก็เทแป้งลงไป แล้วก็ผสมกันผสมกันให้เรื่อยๆ แล้วทีนี้ก็เทน้ำสบู่เหลวใส่ลงไปแล้วก็คน แล้วทีนี้ก็ ผสมกันให้เรียบเรียบเรียบแล้วเราก็มาแบ่งครึ่ง ทีละถ้วย แล้วเราก็ใส่สีผสมอาหารทีละสี แล้วก็มาทำเฮ้ย มันเป็นไปได้ไงอะคะทุกคนนั่นเดี๋ยวเรามาลองทำดูกัน นั่นเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ เททราย แล้วก็เทแป้งนะคะ แล้วเราก็มาขยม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 นะคะแล้วก็มาขยมเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสบู่นะคะใส่หมดเลยขยำขยำนะคะ ขยำเสร็จแล้วนะเรามาใส่สีผสมอาหารกันเลยใส่สีผสมอาหารแล้วนะคะ ก็
อ่ะลุกขึ้น
เฮ้ยทุกคนแล้วทำได้ไงอะคะคลิปนี้สำเร็จนะคะ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งให้น้องนิชาด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ